เซตบัตรเติมเงินนะครับ เงินเก่าเงินสมัยเก่านะครับ บัตรเติมเงินที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นบัตรเติมเงินนะครับที่มีลวดลาย เงินสตางค์เงินพดด้วงเงินลาดฮ้อยนะครับ เป็นเงินสมัยเก่าในยุค เก่าเลยแหละนะครับในยุคก่อนนะซึ่งเงินพวกนี้ ถ้าใครมีนะครับในสมัยนี้มีมูลค่าราคา สูงเลยทีเดียวนะอย่างเงินพดด้วงเนี่ย เงินพดด้วงกับเงินลาดฮ้อยเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอ่านผิดไหม เงินลาดฮ้อยนะครับเงินลาดฮ้อย เงินลาดฮ้อยนะถ้าอ่านผิดไปขออภัยด้วยนะครับ เงิน ลวดลายนะครับ เงิน2แบบนี้เนี่ยนะครับถ้าใครมีที่เป็นแบบพดด้วงเลยเนี่ย นะครับเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับเป็นก้อนเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของต่างๆเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ใครมีเนี่ยมีมูลค่านะ ถ้าเอามาขายให้กับนักสะสมเนี่ย ได้ไม่น้อยเลยนะครับ แม้สมัยก่อนเงินพวกนี้ถ้าเทียบกับมูลค่าราคาเนี่ย อาจจะใช้จ่ายเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะแต่ถ้ามาเทียบสมัยนี้นะครับ เงินพวกนี้มีมูลค่าราคาสูงเลยทีเดียวนะอันนี้คือลวดลายของบัตรเติมเงินนะครับลายเงินสมัยก่อนนะผมตั้งชื่ออย่างนี้ดีกว่าเงินสมัยก่อนเป็นเงินสตางค์นี่เป็นสตางค์รูนะครับ นะสตางค์รูสยามรัฐนะครับ5สตางค์ เป็นสตางค์รูแบบนี้ผมก็มีนะ แต่เงินพดด้วงผมไม่มีเงินสตางค์นี่ผมมีอยู่ นะครับเงินพดด้วงจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีหลายราคาด้วยนะครับมีหลายราคาด้วย นะครับ นักสะสม นะครับเขารับซื้อกันที่ราคาดีเลยแหละ นะครับแล้วก็เงิน ลาดฮ้อยนะครับ เงินจะเป็นลักษณะแบนๆแบบนี้ นะครับ ซีรีส์นี้ผมมี4ใบนะบัตรเติมเงิน ในซีรีส์นี้มี4ใบนั่นเอง ใครมีนะครับ บัตรเติมเงินในลักษณะนี้ลองแลกเปลี่ยนนะครับ ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะครับ